สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้กลับมาพบกับน้องดาอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถตัว Next Gen 4 ประตูเกียร์ออโต้ที่ขายดีมากๆ ตอนนี้พูดเลยว่ามาแรงฉุดไม่อยู่เลยนะคะ คือตัวรุ่น Next Gen XLS นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นตัวสีน้ำเงินตกแต่งออกโทนสีน้ำเงินตัดแดงนั่นเองค่ะ หล่อมากๆ เท่มากๆ และดูโดดเด่นมากๆเลยด้วยค่ะ คันนี้นะคะน้องดามีโปรโมชั่นมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆนะคะ ราคารถ 889,000 บาท ส่วนลด 100,000 บาท เหลือเพียง 789,000 บาทค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นออกรถแบบชุดแรปเตอร์นะคะ ตอนนี้มีแคมเปญแต่งเหมือนตัวแรปเตอร์เลยออกรถกำเงินมาที่ 59,000 บาท แค่นั้นเองค่ะ หรือจะเลือกเป็นแบบดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0%พร้อมฟรีชุดแต่งเต็มก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ หรือจะเลือกเป็นฟรีชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก็แจ้งน้องดามาได้เลย มีหลากหลายแคมเปญกันเลยค่ะ เดี๋ยวพารับชมการตกแต่งรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้น้องดาทำการใส่กระจังหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ก็จะเป็นฟอนต์ FORD สีน้ำเงินแบบนี้เลยสีเดียวกับตัวรถตัดกับขอบสีแดงแบบนี้เลยค่ะ LED ด้านบนเป็น LED 3 ตำแหน่งสีส้มนั่นเองค่ะ ส่วนสกู๊ปฝากระโปรงด้านบนเป็นสกู๊ปทรงฟิตขนาดใหญ่นะคะ ก็ทำสีเป็นแบบสีแหวกแนวสีใหม่โดดเด่นมากๆเผื่อลูกค้าคนไหนชื่นชอบนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ คือสีน้ำเงิน ตัดด้วยกับสีดำเงาแบบนี้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ตัวด้านบนขีบด้านข้างเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นตัวโลโก้มามัสแตงสีแดงแบบนี้นั่นเองค่ะ ก็ดูโดดเด่นไม่แพ้กันเลย คันนี้นะคะ โดดเด่นแล้วก็เตรียมนำส่งรถให้ FC น้องดาที่จังหวัดสุโขทัยนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวถือว่าขับไปเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะคะ ในสายตาของการขับขี่นั่นเองค่ะ ชุดไฟหน้าของเรานะคะ เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector นะคะ เป็นไฟ LED วิ่งกลางวันค่ะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้าค่ะ แล้วก็ตัวคันนี้นะคะ ก็ติด ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีไฟตัดหมอกที่ติดเป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะ คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบหมุดนะคะ ไม่ใช่เก็บงานซิลิโคนนะคะ เพราะว่าเป็นงานตัวยางที่ติดกับตัวรถ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องยิงซิลิโคนแล้วนั่นเองค่ะ ลายสติกเกอร์ที่ลูกค้าเห็นนะคะ เป็นลายกราฟิกรูปม้าแบบนี้เลยม้าทะยานแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูโดดเด่นเป็นสีแดง ตัดกับตัวสีตัวรถเลยนะคะ ถือว่ามาแรงมากๆน้ำเงินตัดสีแดงนั่นเองค่ะรองเบ้ากันรอยนะคะ ติดตั้งให้เพิ่มเติมตัวกระจกมองรถมีไฟเลี้ยวมาให้ ฟิล์มน้องดาติดเป็นตัวเซรามิกรับประกันให้ 10 ปีนะคะคันนี้ติดความเข้มอยู่ที่ 80% นั่นเองค่ะ ราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำทรงสปอร์ตสีดำล้วนกันสาดบานหน้าบานผู้โดยสารนะคะ มีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็ภายในของเราน้องดาเลือกอัปเกรดนะคะทำภายในเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ก็ถือว่ายังไม่ทิ้งคราบที่เป็นแบบสีแดงตัดนะคะ ก็ถือว่าลูกค้าชอบมากๆ แล้วก็มีการปักโลโก้คำว่า Next Gen Ranger ตรงนี้ถ้าต้องการสามารถแจ้งน้องดาได้เลยนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอตรงกลางขนาด 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็สามารถสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้พร้อมกับตัวหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลให้ด้วยนะคะ ถือว่าครบถ้วนมากๆถุงลมนิรภัยมีมาให้ 6 ตำแหน่ง 6 จุดด้วยกัน พร้อมกับระบบความปลอดภัย ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกพร้อมรอมป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ และที่ลูกค้าเห็นในส่วนของตัวด้านข้างที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือตัวล้อแม็กค่ะ คันนี้นะคะน้องดาเปลี่ยนทำการใส่ล้อแม็กนะคะ เป็นตัวล้อแม็กลายมาเวลสีแดงนั่นเองค่ะ เป็นขอบ 20 นะคะ คันนี้ก็เดิมๆเนี่ยตัวรถเป็นขอบ 17 นั่นเองนะคะ เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 20 ลายมาเวลนะคะ ก็คือเป็นของ Oasis จับคู่กับตัวยางสเปค 33 คูณ 12.5 ค่ะ แล้วรถคันนี้นะคะ ก็มีในส่วนของตัวการเปลี่ยนปีกนกนะคะ เพราะว่าคันนี้จะเป็นปีกนกของโย่งนั่นเองนะคะนี่ค่ะภายในเลยนะคะ แล้วก็มีการยกตัวรถด้านหน้า 2 แล้วก็หลัง 2 ด้วยค่ะทำการใส่กันโคลงให้ช่วงล่างน้องดา set up ให้ทั้งหมดนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ออกรถกับน้องดาเนี่ยทำให้จบแน่นอนทั้งหมดเลยนะคะ ก็ใช้รถปลอดภัยขับขี่เท่ต้องตามความต้องการของลูกค้าได้เลยด้วยค่ะ ฝาถังน้ำมันเรามีครอบมาให้พร้อมติดกับตัว roll bar เหล็ก Outrander ทรง GT ตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องยึดเจาะตัวรถแต่อย่างใดค่ะ ตัวนี้ก็ไว้มัดสัมภาระนะคะ แล้วก็ดูติดกันเกือบทุกคันเลยนะคะ มาดูด้านท้ายต่อเลย ด้านท้ายทำการใส่กาบท้ายนะคะ เป็นกาบท้าย FORD สีดำแบบนี้ค่ะ พื้นสีดำเลย แล้วก็ฟอนต์ FORD สีดำตัดขอบสีแดงค่ะ ตัวโลโก้กล้องถอยหลังเรามีมาให้แล้ว พร้อมอะคริลิกปั๊มนูนค่ะ เป็นคำว่า Ranger เป็นปั๊มนูนสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีมาให้ครบถ้วนครอบไฟท้ายนะคะกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงาน XLS เป็นสีตัวรถนั่นเองคือสีน้ำเงินค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถ 4 ประตูก็จริงแต่เขาน้ำหนักนะคะ สามารถบรรทุกได้มากกว่า 1.3 ตันเลยทีเดียวใช้รถทั้งบรรทุกนะคะขนของใช้กับครอบครัวใช้ในชีวิตประจำวันก็ถือว่าคุ้มมากๆ มีบันไดเหยียบด้านข้างมาให้ด้วยค่ะ รถคันนี้เนี่ยดูเท่ตกแต่งออกมาดูโดดเด่นมากๆ ถ้าลูกค้าคนไหน FC น้องดาที่ชื่นชอบนะคะ สามารถ ติดต่อหาน้องดาตามเบอร์ 084-084-9644 ค่ะ หรือสแกน QR Code สอบถามโปรโมชั่นกันได้เลยนะคะ โปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะ ตีรถพร้อมส่งมอบทุกสีนะคะ เตรียมรับสงกรานต์นะคะ ไปเล่นน้ำสาดน้ำกันนั่งท้ายกระบะกันได้เลยนะคะ พร้อมกับแคมเปญมอเตอร์โชว์ในเดือนหน้านี้นะคะ มีนานี้นะคะ เป็นแคมเปญเดียวกับมอเตอร์โชว์แรงกว่ามอเตอร์โชว์ด้วยนะคะ แล้วก็ได้รถรับรถช่วงสงกรานต์กันด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องดาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้กับลูกค้าดูทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องดาต้องเรียนไว้เลยว่าขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานนะคะ ใต้กลางนะคะ ที่เอ็นดูน้องดานะคะ แล้วก็เข้าใจนะคะ ในการทำงาน process ต่างๆนะคะ ทุกเคสทุกคันนะคะ ลูกค้าของน้องดาเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ น้องดาก็คือเร่งงานไฟแนนซ์ให้เร่งด่วนให้นะคะ แล้วก็ผ่านไฟแนนซ์ตกแต่งรอๆแบบนี้ตรวจงานให้ดูทุกคัน ส่งงานให้ดูทุกคัน แล้วก็น้องดาก็จะนำรถไปส่งให้กับลูกค้าเองนะคะ ดูแลลูกค้าเองทุกคันด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณลูกค้า FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้าใจน้องดาด้วยนะคะ บางทีคิวรถน้องดานะคะ ในการส่งมอบเนี่ยเป็น FC ต่างจังหวัดเยอะนะคะ ก็จะมีการเดินทางหลาย ๆ จังหวัดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ทุกท่านเนี่ยน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ก็เข้าใจในการเดินทางส่งของส่งมอบนะคะ วันไหนก็วันนั้นนะคะ ลูกค้าก็สามารถ request กันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ต้องขอบพระคุณ FC ทุกท่านอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ